ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ทอเทิงฝาสูบซิ่งครับวันนี้มาดูฝานะครับอันนี้สี่วาล์ว ตัวนี้สองวาล์วสังเกตดูดีนะครับอันนี้ทำไม ฝาสี่วาล์ว วาล์วถึงเล็กกว่า ฝาสองวาล์วนะครับ พอดีว่าถ้าเราเอามารวมกันแล้วขนาดของวาล์วมันก็จะใหญ่กว่าสองวาล์วนะ นี่ดูข้อแตกต่างกันนะ อันนี้ฝาหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัวนี้เป็นฝา ซี บี อาร์ แต่ขนาดของวาล์วเหมือนไอ เสียเนี่ยจะเล็กกว่า ของหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะแต่รวมกันแล้วก็จะใหญ่กว่า ร้อยฝาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าอันเดียว นะดูครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่เอาฝาสองฝามาเทียบกันดูนะครับดูข้อแตกต่างกันว่าทำไมฝาวาล์ว วาล์วถึงไม่เท่ากัน นะครับ แล้วก่อนจะจากจบคลิปนะมาฝากกดติดตามช่องทอเทิงฝาสูบซิ่งนะครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ